สวัสดีครับ พบกับการวิเคราะห์ราคาทองคำประจำวันอังคารที่ สิบ ตุลาคมนะครับ ทิศทางราคาทองคำนะครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยวันศุกร์นะครับ ราคาได้มีการเคลื่อนที่นะครับ breakout ตัว descending triangle บริเวณนี้นะครับ หรือว่าเราจะมองว่าเป็น bear flag ก็ได้นะครับ ราคาเนี่ยกลับขึ้นมายืนอยู่เหนือ หนึ่งแปดสามศูนย์ ในวันศุกร์นะครับ จากนั้นนะครับเมื่อวันจันทร์นะครับ ราคาเนี่ยได้มีการเปิด gap นะครับ เข้าไปเทรดอยู่ในระดับ อี เอ็ม เอ ห้าสิบ ของกรอบเวลา สี่ เอช นะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ เมื่อวานเนี่ยได้กลับมาปิดอยู่บริเวณช่วงราคา หนึ่งแปดหกศูนย์ นะครับ แท่งเมื่อวานนี้นะครับ เราก็จะเห็นว่าราคาเนี่ยมันมีการเคลื่อนที่นะครับ ปรับตัวเป็น Strong Bullish ขึ้นมาเลยนะครับ ก็ราคานะครับมีการปรับตัวจากช่วง หนึ่งแปดสามสอง นะครับ ขึ้นมาปิดประมาณ หนึ่งแปดหกสอง โดยประมาณนะครับ ก็ สามสิบ เหรียญเต็มๆนะครับ เรียกว่าเต็มๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ แนวโน้มในระยะสั้นนะครับ แล้วก็ระยะกลางเนี่ยจะมีการนะครับเคลื่อนที่ retracement กลับขึ้นไปข้างบนนะครับ ทำไมถึงเรียกว่าเป็นการ retracement นะครับ เพราะว่าเดิมนะครับการปรับตัวเคลื่อนที่จากบริเวณ weekly demand zone นะครับ ก่อนหน้านั้นนะครับ ในช่วงของปีปลายปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ จะเป็นทิศทางการเคลื่อนที่ในขณะที่เป็นเทรนขึ้นนะครับ มีการขึ้นย่อนะครับ แล้วก็กลับมาทำ equal low แล้วก็เคลื่อนที่เป็นเทรนขึ้นต่อไปนะครับ ถึงช่วงราคาประมาณ สองพันหกสิบ นะครับ นี่คือเทรนขึ้นนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ราคาเนี่ยมีการปรับตัวนะครับ จากบริเวณ supply zone นะครับ แล้วก็เคลื่อนที่เป็นเทรนลงนะครับ มาเรื่อยๆนะครับ นี่คือทิศทางของขาลงนะครับ ราคายังคงสร้าง lower low lower high ต่อเนื่องนะครับ เพราะฉะนั้นการเคลื่อนที่กลับจาก weekly demand zone ในช่วงนี้นะครับ ผมมองว่าในระยะสั้นระยะกลางเนี่ยจะเป็นการ retracement นะครับ จุดที่จะบอกว่าราคานะครับ จะสามารถกลับเป็นเทรนขึ้นได้หรือเปล่านะครับ ผมมองว่าในเบื้องต้นเนี่ยราคาจะต้องเบรกช่วง หนึ่งแปดแปดศูนย์ ขึ้นไปให้ได้ก่อนนะครับ หรือว่า beyond that นะครับ ก็จะเป็นช่วงราคา หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับ ซึ่งเป็น rounding number อีกตัวหนึ่งครับ ถ้าราคากลับขึ้นไปยืนอยู่เหนือ หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับ อันนี้นะครับเรามีลุ้นว่าจะเกิดการเคลื่อนที่นะครับ เป็นเทรนระยะขึ้นในระยะกลางระยะยาวนะครับ ตอนนี้นะครับกรอบ day เนี่ยปัจจุบันนะครับก็ อยู่ช่วง หนึ่งแปดหกศูนย์ นะครับ หนึ่งแปดหกศูนย์ มีอะไรนะครับ ก็จะเป็น ตัวเส้น อี เอ็ม เอ นะครับ ยี่สิบ วันนะครับ จุดนี้นะครับมันอยู่ประมาณ หนึ่งแปดเจ็ดศูนย์ หรือว่า หนึ่งแปดเจ็ดสอง โดยประมาณ ราคาเนี่ยมีโอกาสกลับขึ้นไปทดสอบตรงนั้นนะครับ จุดที่เป็นตัว control ราคานะครับ ก็จะบอกว่า หนึ่งแปดแปดศูนย์ ที่ให้ไว้นะครับ ตอนนี้ยังอยู่ต่ำกว่านะครับ ก็ราคาเนี่ยอาจจะมีการย่อนะครับในกรอบ day แล้วก็พยายามเคลื่อนที่ขึ้นต่อนะครับ ขึ้นต่อได้ถึงไหน เดี๋ยวเราจะไปติดตามดูในกรอบเวลาที่เล็กลงนะครับ หรือว่าในวันถัดๆไปนะครับ ตอนนี้นะครับเรามาดูการมอง ราคาทองคำในกรอบเวลา แปด ชั่วโมงบ้างนะครับกรอบเวลา แปด ชั่วโมงนะครับ ปกติเราจะไม่ได้ดูกันในกรอบเวลานี้นะครับก็คือแบ่งวันเนี่ยเป็น สาม ช่วงนะครับช่วงละ แปด ชั่วโมง เราจะเห็นว่าราคาเนี่ยมีการนะครับขึ้นมานะครับมันเปิด gap แล้วก็เคลื่อนที่ขึ้นแล้วก็พักตัวอยู่ช่วง หนึ่งแปดสี่ห้า นะครับแล้วก็ดันขึ้นมาต่อ ตอนนี้นะครับมันกำลังจะชนนะครับ อี เอ็ม เอ ห้าสิบ ของกรอบเวลา แปด ชั่วโมงนะครับแล้วก็เป็นช่วงบริเวณ supply zone ด้วยนะครับ supply zone ที่บอกไว้นะครับ ช่วงราคานะครับตั้งแต่ หนึ่งแปดหกห้า นะครับถึง หนึ่งแปดแปดศูนย์ นะครับ ตรงนี้จะเป็นบริเวณ supply zone นะครับของกรอบเวลา แปด ชั่วโมงนะครับใครไม่เคยเทรด แปด ชั่วโมงนะครับอาจจะลองมาดูกันบ้างว่ามันมีโอกาสย่อนะครับเป็น supply zone รวมกับนะครับตัวแนวต้าน อี เอ็ม เอ ห้าสิบ ของกรอบ แปด เอช นะครับทีนี้นะครับถ้าการย่อนะครับมีโอกาสเนี่ยย่อลงมานะครับจากช่วง หนึ่งแปดหกห้า นะครับ ลงมานะครับถึง หนึ่งแปดสี่สี่ อันนี้เป็นแนวทางหนึ่งนะครับที่จะย่อเพื่อนะครับอาจจะกลับขึ้นมา test ตรงนี้ต่อนะครับหรือว่ากลับไปทดสอบ high หนึ่งแปดเจ็ดเจ็ด นะครับ หนึ่งแปดแปดศูนย์ นะครับช่วงเช้านะครับผมได้มีการบอกไว้ว่าช่วงราคาประมาณ หนึ่งแปดเจ็ดเจ็ด นะครับเป็นจุดที่น่าสนใจนะครับอาจจะต้องไปดูในกรอบเวลา สี่ เอช นะครับว่ามันมีอะไรอยู่นะครับแต่ว่าในลักษณะของเคลื่อนที่ตอนนี้นะครับราคามีแนวโน้มที่จะเกิดการชะลอตัวย่อตัวนะครับเพื่อที่จะเคลื่อนที่ต่อนะครับ ไปดูในกรอบเวลา สี่ เอช บ้างนะครับกรอบเวลา สี่ เอช นะครับตอนนี้ยืนอยู่บริเวณต้น supply zone นะครับตรงนี้นะครับประมาณ หนึ่งแปดหกห้า แล้วก็แนวต้านหลัก หนึ่งแปดแปดศูนย์ นะครับ เรามีนะครับมันมีตัวเส้น แนวรับอันหนึ่งนะครับหรือว่าเส้นแนวต้านอันหนึ่งนะครับของกรอบเวลา สี่ เอช นะครับซึ่งเราจะเห็นว่าบริเวณนี้นะครับมันจะมีจาก swing low ตรงนี้นะครับ ของวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนแล้วก็ช่วง swing low นะครับวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมนะครับจุดนี้ราคามันมีการหลุดเส้นปะตรงนี้นะครับจุดนี้มันจะเป็นทำหน้าที่เป็นแนวต้านแล้วนะครับเส้นปะเนี่ยมันเป็นหน้าที่เป็นแนวต้านราคาเนี่ยมีการหลุดมาเมื่อช่วงวันที่ ยี่สิบแปด นะครับกลับขึ้นไป retest วันที่ ยี่สิบเก้า แล้วก็ลงมาครับราคาเนี่ยมีโอกาสกลับขึ้นไปทดสอบช่วงราคาประมาณ หนึ่งแปดเจ็ดเจ็ด นะครับ เจ็ดเจ็ดเจ็ดหก แล้วก็กดลงอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับโฟกัส สอง จุดนะครับช่วง หนึ่งแปดหกห้า เป็นจุดที่น่าจะทำให้เกิดการย่อในระดับประมาณ อ่าเล็กๆนะครับหรือว่าประมาณกลางๆนะครับแล้วก็หลังจากนั้นนะครับแนวหลักที่เราโฟกัสกัน หนึ่งแปดเจ็ดเจ็ด หนึ่งแปดแปดศูนย์ นะครับเป็นจุดที่เราจะโฟกัส short นะครับลงมาในระยะกลางแล้วก็อาจจะลงมานะครับช่วง หนึ่งแปดสี่ห้า นะครับ หรือว่าลงมาทำตัว equal low นะครับ แถว หนึ่งแปดหนึ่งห้า ได้นะครับ อันนี้ก็ต้องติดตามดูนะครับในวันถัดไปนะครับ ในช่วงนี้นะครับ หรือว่าวันนี้นะครับ มีจุดที่เราโฟกัส short กัน สอง จุดนะครับ หนึ่งแปดหกห้า กับ หนึ่งแปดเจ็ดเจ็ด นะครับ ทีนี้แนว buy นะครับ แนว buy ผมมองว่าจุดบริเวณนะครับ บริเวณนี้เป็นจุดที่ราคาเนี่ยน่าจะรับราคาอยู่นะครับ สมมุติว่าถ้ามันเกิดการปรับตัวลดลงมาของราคานะครับ แนวนี้นะครับ แนวนี้ก็ประมาณ หนึ่งแปดสี่ห้า เนี่ย น่าจะดันราคาขึ้นได้นะครับ อาจจะอยู่ในระหว่างเส้น อี เอ็ม เอ สอง เส้นนะครับ ระหว่าง อี เอ็ม เอ เส้นสีเขียวนะครับ อี เอ็ม เอ ยี่สิบ ผมกับ ซี เอช กับ อี เอ็ม เอ หนึ่งร้อยยี่สิบ ผมกับ ซี เอช ที่ เป็นเส้นสีส้มนะครับ ประมาณ หนึ่งแปดเจ็ดสาม นะครับ ก็ อาจจะถูกบีบอัดนะครับ เกิดเป็น price compression ในระหว่างนี้นะครับ แล้วก็คือถ้ามันเกิดการบีบอัดนะครับ สมมุติว่ามันเกิดการเคลื่อนที่ในโครงสร้างที่เป็นลักษณะนี้นะครับ สมมติว่ามันย่อลงมานะครับ ขึ้นไปชนนะครับ ขึ้นไปย่อนะครับ ผมมองว่าสุดท้ายแล้วมันน่าจะลงมาแบบนี้นะครับ เพราะว่า เทรนหลักเนี่ยยังเป็นเทรนแรงอยู่ในกรอบเวลา week นะครับ แม้ว่ามันจะมีสงครามหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่ว่าในเชิงเทคนิคเนี่ยมันยังอยู่ภายใต้แนวต้านนะครับ ถ้ามันนะครับมีการเบรกหนึ่งแปดหกศูนย์ ขึ้นไปนะครับ อันนั้นเราจะพิจารณาดูกันอีกทีนะครับ เพราะว่ามันจะขึ้นไปได้ประมาณไหนนะครับ เพราะว่ามันจะมีช่วงที่ เรียกว่าต้อง breathe หรือว่าขึ้นไปหายใจหรือว่าขึ้นไปเทรดอยู่เหนือตัวเลขประมาณนั้นนะครับ ถึงจะมองว่ามันเป็นเทรนขึ้นต่อไปได้นะครับ ซึ่งผมก็มองว่าจุดนะครับ ถ้ามันเบรกหนึ่งแปดแปดศูนย์ ได้นะครับ จะมีช่วง หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ นะครับ หรือว่า หนึ่งพันเก้าร้อย เป็นจุดวัดใจอีกจุดหนึ่งนะครับ ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยราคาจะกลับรีซูมขึ้นเป็นเทรนขาขึ้นในระยะยาวได้ไหมนะครับ ในปัจจุบันเนี่ยมันยังเป็นเทรนลงอยู่นะครับ เปิดการ retracement กลับขึ้นมาทดสอบหา mean เท่านั้นนะครับ ก็ หนึ่งพันเก้าร้อย ประมาณนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ เทรดด้วยความไม่ประมาท แล้วก็ใช้การควบคุมความเสี่ยงอย่างเหมาะสมนะครับ แล้วก็พบกันใหม่กับการวิเคราะห์ราคาทองคำจากเพจ Forex Trade Review ในครั้งถัดไป สวัสดีครับ